ครับคุณผู้ชมครับในช่วงพอดีพอเพียงครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของฟรี เราจะเคยได้ยินนะเนาะประโยคที่พูดว่าของฟรีไม่มีในโลกนะครับแต่วันนี้ในช่วงพอดีพอเพียงจะพามาดูของฟรีที่ดี แล้วก็มีในโลกนี้ด้วยครับเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นนะครับบริเวณวินมอเตอร์ไซค์ MRT ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับพี่วินกลุ่มนี้ครับเขาบริการให้ฟรีคุณผู้ชม ฟรีกับพระภิกษุสงฆ์นะครับสามเณรแม่ชีคนพิการแล้วก็สตรีมีครรภ์นะครับโดยคุณโอศรีนารัตน์นะครับท่านเป็นหัวหน้าวินบอกกับทีมงานว่าทำแบบนี้มา 10 ปีแล้วนะครับแล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่าง เอาเป็นว่าวันนี้ครับมาดูเรื่องราวดีๆแล้วก็ใครอยากจะทำตามเชิญทำตามได้เลย แต่ว่าเขามีวิธีในการทำความดีแบบนี้อย่างไรพูดจาและให้คนเห็นด้วยได้อย่างไรติดตามได้ในช่วงพอดีพอเพียงครับ
กฎข้อแรกเลย ใครที่จะเข้ามาขับวินที่เนี่ย ทุกคนนะผมรู้ว่าทุกคนมาหาตังค์ มาหาเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมฮะแต่ข้อแรกเลยคือว่าต้องบริการส่งฟรีพระ เณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์ในกลุ่ม VIP นี้ ถ้าคุณรับไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องเข้ามาขี่ที่นี่ น้องชายเลยน้องชายผมเลย ผมมีฝาแฝดนะฝาแฝดผมชื่อ เอศรีนารัตน์ผมชื่อโอศรีนารัตน์น้องชายผมตาย แล้วก็บ้านผมจน พอไปอยู่ที่งานศพเนี่ยศาลาอื่นเขามีแขกมาเต็มเลย มีของชงชำร่วยของกินเต็มเลยแต่ศาลาผมไม่มีนะ แต่อยู่ดีๆคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ เขามาช่วย เรานะฮะ หยิบยื่นเรื่องเงินมั่งในซองให้ของกินมั่งว่าเอาไปให้แขกไหมเวลาแขกเขามาเนี่ยจะได้มีไว้กิน แล้วเอาของชำร่วยไหม อันนี้คือคนไม่รู้จัก ยังช่วยแต่คนที่รู้จัก ไม่ช่วย ไม่มางานศพด้วย อันนี้ผมก็เลยมองว่า คนไม่รู้จักยังช่วยไอ้นี่มันก็โอเคนะ เราก็เลยปลูกฝังเลยว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยคนรู้จักอย่างเดียวเราสามารถช่วยคนที่ไม่รู้จักก็ได้
แหมเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คนนั้นจดจำเรานะผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเวลาที่เราช่วยเหลือใครหรือให้อะไรใครเนี่ยนะครับต่อให้มันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยนะแต่ถ้าเกิดคนที่เขารับเนี่ยเขารับสัมผัสได้ถึงเจตนาที่เราต้องการที่จะช่วยเนี่ยเขาจำเราไปตลอดชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เมื่อกี้ชอบประโยคนึงนะที่คุณโอพูดค่ะคุณต๊อบเขาบอกว่าจริงๆแล้วหลายๆครั้งเนี่ยเรามีจิตใจอยากจะช่วยเหลือเราจะช่วยเหลือคนที่เรารู้จักแต่วันนี้ถ้าหากว่าเราลองช่วยเหลือคนที่เราไม่รู้จักบ้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายเนาะถ้าเราสามารถก้าวข้ามได้นี่นะคะสุดยอดเลยค่ะ
เออ